โอเค เริ่มเนาะ เราจะทำอะไรบ้างครับ เราต้องสังเกตก่อนว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นการแจกแจงปกติ เพราะเป็นการแจกแจงปกติ ถามตัวอย่างเยอะหรือน้อย ตัวอย่างใช้มาเท่าไหร่ครับ ร้อยคัน ถูกไหม ร้อยคัน เพราะฉะนั้นแสดงว่า n ใหญ่กว่าสามสิบ n หนึ่ง n สองใหญ่กว่าสามสิบหมด เพราะนั้นเราจะใช้สูตรการแจกแจงของ C ใช่ไหม โอเค ก็คือเป็นการแจกแจงปกติ มาตรฐานเอา แล้วเราก็ใช้เรื่องอะไรครับ ส่วนเบี่ยงเบน จากสูตรว่าอะไร การแจกแจงพวกนี้เนาะ เราก็จะบอกได้ว่า C ที่เราคำนวณได้จาก x bar หนึ่งลบ x bar สองลบความแตกต่างนะครับ มิวหนึ่งมิวสองหารด้วยตัวเนี้ยตัวความแปรปรวนจะเป็นความแปรปรวนแบบรวม ใช่ป่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวนี้เนาะ ถึงเราไม่รู้เราก็ใช้ตัวนี้แทนได้ ตัวนี้จะมีการแจกแจงเป็น normal n ศูนย์ หนึ่ง โอเค ก็ทำตามสูตรไปเลย เราก็เลยจะรู้ว่า x bar หนึ่งลบ x bar สองจะต้องมีค่าอยู่ระหว่างอะไรครับ หรือใช้ absolute ก็ได้ มันจะบวกกับลบ ตัวนี้จะมีค่าอยู่ระหว่าง เออ ไม่ใช่ตัวนี้สิ มิว ความแตกต่างระหว่างมิวหนึ่งกับมิวสอง มันก็คือ x bar หนึ่งลบ x bar สองรวมกับส่วนแตกต่างอีกนิดนึง คือ ใช่ป่ะ คืออะไรครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะมีค่า โอ้ ถ้าผมเขียนอย่างนี้มันก็จะไม่ดีอีก อ่ะ ช่างมันแล้วกัน บวกค่าตัวนี้ อัลฟาใช่ป่ะ ที่ c ที่หนึ่งลบอัลฟาส่วนสอง ตัวนี้ square root ซิกมาหนึ่งบวกซิกมาสองส่วน n ตัวทางนั้นก็จะคล้ายๆกันก็เป็นการลบ โอเค หนึ่งลบอัลฟาส่วนสองแล้วก็ก้อนใหญ่ จริงๆมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะ คุณรู้ว่า เอ้ย มาได้ยังไงกับการแจกแจงแบบตัวเดียว โอเค อ่ะ เราก็ไปหาทำครับ เรารู้อะไรบ้าง เราต้องการอัลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค ตรงนี้มาจากช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ n หนึ่งเป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมเขียนไม่ดีเนาะ n หนึ่ง n สอง n หนึ่ง n สอง n หนึ่งเป็นหนึ่งร้อยซึ่งเท่ากันเนาะ n สองก็หนึ่งร้อยเรารู้อะไรอีกซิกมาหนึ่งเราให้การแจกส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมาแล้วหนึ่งร้อยซิกมาสองให้มาแปดสิบถูกไหมครับแทนสูตรทุกอย่างเข้าไปเลยแล้วก็จบ เพราะฉะนั้นผมไปหาไอ้ตัวก้อนใหญ่ก่อน square root ซิกมาหนึ่ง n หนึ่งบวกซิกมาสองสอง n สองมีค่าเท่าไหร่ก็ไปกดเครื่องคิดเลขถูกไหมครับ กดเครื่องเลขเอาเลยก็ได้เนาะเป็นกดเครื่องเลขเดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งข้อก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราลองดูนะครับก็จะเป็นอะไรครับหนึ่งร้อยกำลังสองหารตัวแรกหนึ่งร้อยก็เหลือร้อยเดียว อันหลังคืออะไรแปดสิบกำลังสองหารหนึ่งร้อยก็เหลือหกสิบสี่ถูกไหมครับ ทั้งหมดได้ square root ร้อยหกสิบสี่ประมาณเท่าไหร่ก็เสร็จ โอเคสิบสองจุดแปดหนึ่งโอเค ประมาณนี้ ต่อไปไปหา c ที่หนึ่งลบอัลฟาส่วนสองโอเค โอ้ที่ไม่พอ ไม่เป็นไร ได้ไหม c ที่หนึ่งลบอัลฟาส่วนสองควรจะเปิดตารางมาก็ได้ หรือคุณกำลังจะหาพื้นที่ใต้กราฟจำได้ไหมเลขพวกนี้คืออะไร เลขพวกนี้ก็คือ คุณจะหาค่าปกติตรงนี้นะ c ที่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดเก้าห้าถูกไหมครับ หมายความว่าไง คุณเอาพื้นที่ทางซ้ายมาครับ ศูนย์จุดเก้าห้า หรือคุณจะหา c ตรงนี้ที่ทำให้พื้นที่ทางขวาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งคุณจะไปใช้ Excel ก็ได้ เปิดตารางก็ได้ แต่ผมอย่างที่บอก คุณจะเปิดตารางก็ได้ครับ ถ้าไม่ก็ Excel หาจุด inverse ออกมาใช่ป่ะ C inverse normal นะครับ normal จุด inverse โอเค ความน่าจะเป็นที่คุณต้องการคือ ศูนย์จุดเก้าห้า ได้ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกสี่ห้า ก็ได้ หนึ่งจุดหกสี่ห้า ด้วยเปิดตารางมานะครับ เรารู้ว่าตรงนี้นะครับที่มีค่าเป็น หนึ่งจุดหกสี่ห้า โอเค ก็เสร็จ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้คำตอบค่ามิว มิวหนึ่งลบมิวสองจะต้องอยู่ระหว่างเลขอะไรครับ x bar หนึ่งลบ x bar สองคุณก็ไปหา x bar หนึ่ง x bar หนึ่งคือ x bar หนึ่ง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย กับ x bar สองคือ สองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ลบกันเหลือสามร้อยเพราะฉะนั้นผมก็เลยตอบได้ว่าอันนี้จะอยู่ค่าสามร้อยบวกหนึ่งจุดหนึ่งจุดเท่าไหร่เมื่อกี้หาว่าหนึ่งจุดหกสี่ห้า หนึ่งจุดหกสี่ห้า times คูณกับค่าตัวนี้ สิบสองจุดแปดหนึ่ง โอเค ผมก็ไปคูณเลย สิบสองจุดแปดหนึ่งคูณหนึ่งจุดหกสี่ห้า ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เพราะนั้นตัวนี้มีค่าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เพราะตัวนี้ที่น้อยกว่าก็เอา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ไปลบก็เลยเหลือ สองร้อย เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสาม ทำให้ความแตกต่างระหว่างมิวหนึ่งกับมิวสองด้วยความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวนี้ โอเคไหมครับ สิ่งที่สำคัญของเรื่องพวกนี้ก็คือคุณเลือกใช้สูตรให้ถูกว่าจะใช้การแจกแจงปกติไหมหรือใช้การแจกแจง T แค่นั้นแหละ เห็นไหมครับ อันนี้เราทำเรื่องความแตกต่างระหว่างมิวหนึ่งมิวสองอยู่นะความแตกต่างระหว่าง x bar หนึ่ง x bar สองอะไรแบบนี้อ่ะใครมีคำถามไหมครับวันนี้ เรากำลังจำได้อยู่ไหมครับ เรากำลังอยู่ที่เรื่องนี้นะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดอ๋อผมเท่าที่ดูทบทวนเดี๋ยวนะเราไปไม่ถึงนี่เนาะเราค่อยๆทำไปทีละตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงโซนมิวหนึ่งลบมิวสองถูกไหมครับ โอเคมิวหนึ่งลบมิวสองนะ เราเข้ากรณีนี้นะครับ ที่กรณีที่เรารู้ค่าทำตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับนี่ โอเค เนื่องจากมีการแจกแจงปกติ หรือมีการใกล้เคียงแจกแจงปกติ ค่าเฉลี่ยก็คือลบไปเลย แล้วถ้าเกิด n มันใหญ่ปั๊บ เราก็ลุยด้วยแบบนี้ได้ทันที โอเค ได้สูตร ก็เลยจะได้เป็น x bar หนึ่งลบ x bar สองบวก c ที่ alpha ส่วนสองไอเรื่อง c ตรงไหนนี่ไม่ต้องห่วง ถ้าคุณเข้าใจรูปภาพได้ก็ถูกนะครับ บางที่ใช้หนึ่งลบ alpha อะไรยังไงแล้วแต่ ความหมายก็คือคุณจะต้องให้หางมันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างเงี้ยครับ พื้นที่ทางซ้ายไปหมด ศูนย์จุดเก้าห้า โอเค เรียบร้อย โอเคป่ะ สมมติว่าเราใช้กรณีแรกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีต่อไปอ่ะลองดูตัวอย่างต่อก็ได้ โอเค ทำแบบนี้ออกมาเลือกค่าเลือกจุด คุณต้องตอบช่วงได้เป็นคำตอบ โอเคนะ ใครมีคำถามอันนี้ไหม ถ้าเพื่อนมีคำถามตรงทำไมเอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างที่บอกนะครับ ดูตรงช่วงความเชื่อมั่นครับ ช่วงความเชื่อมั่น งั้นเรามาลองดูตรงนี้กัน โอเคนะ ถ้าเขาบอกมาครับว่าช่วงความเชื่อมั่น อ่ะ อันนี้ผมใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกป่ะครับ ช่วงความเชื่อมั่นเก้าอ๋อผมใช้ถูกหรือเปล่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วผมใช้ผิดช่วงหรือเปล่า อ่ะ โอเคครับ มาลองดูนะครับ ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะหมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณจะเอาพื้นที่ตรงกลางอะครับ เป็น เก้าสิบห้า ผมอาจจะใช้ผิด ถูกไหม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นถ้าคุณหาสองหาง ตรงนี้จะเหลือ ศูนย์จุดสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำผมใช้ตัวเลขผิดมั้ง ตรงนี้ก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำแบบสองหาง โอเค ถ้ามีช่วงความเชื่อมั่น ผมลืมหารสองอะดิ ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับ คุณก็จะคือเอาโค้งประมาณนี้เนาะ เอาพื้นที่ตรงกลางให้ได้ เก้าสิบเก้า เลย ทำให้เหลือข้างๆแค่ ศูนย์จุดศูนย์ เท่าไหร่ครับ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันรวมมาแล้วต้องได้ร้อยอะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อคุณคิดเปอร์เซ็นต์ออกเป็นเลขปกติ เลื่อนไปอีกสองตำแหน่งก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ในข้อนี้เราเอาข้างบนช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ต้องเลื่อนไปสองจุดก็ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ถูกไหม ประมาณนี้นะครับ เออแสดงว่าเลขที่ผมใช้ต้องใช้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ผมน่าจะเขียนผิดตรงนั้นมั้ง อ่ะแล้วผมต้องแก้เลขนี้ใหม่นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ผมเอา ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ถูกปะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผมเขียนไม่ดีเอง เราต้องการตรงนี้ เก้าสิบห้า ครับ ตรงนี้จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อ่ะงั้นเดี๋ยวผมกด Excel แก้ใหม่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ผมก็เปลี่ยน หนึ่งจุดเก้าหก โอเค เลขคุ้นๆก็ว่าเลขไม่ค่อยคุ้น ตรงนี้นะครับ จะได้ค่าจุดตรงนี้เป็น หนึ่งจุดเก้าหก ช่วงมันจะกว้างขึ้น หนึ่งจุดเก้าหก ผมว่าคูณใหม่เป็น หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบสองจุดแปดหนึ่ง เป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าจุดแปดเก้า อ่ะ เรียบร้อยเนาะ ช่วงมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิม เพราะพื้นที่เราต้องการมากขึ้นเมื่อกี้ผมทำน่าจะไม่ถูก ศูนย์จุดห้า อ่ะ อันนี้ถูกแล้วมั้ง โอเคไหม ข้อนี้บอกว่าฟาร์มเลี้ยงหมูสุ่มหมูมาคอกละสามสิบตัว พอ n สามสิบขึ้นไปเป็นไงครับ เราจะไม่เคยใช้ t เลยนะครับ ไม่เคยใช้ t เลย ก็จบ เลี้ยงผักสามเดือนมาชั่งคอกหนึ่งคอกสองอ่ะ จงประมาณค่าความแตกต่างที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ขอคำตอบเลยครับ ได้เท่าไหร่ให้คำนวณเลขเอง แล้วเดี๋ยวเราเฉลยกัน สิ่งที่ทำเราก็รู้ว่าเราเห็นว่าจำนวนมันเยอะ พอจำนวนเยอะปุ๊บ เลิกเลยใช้สูตรปกติธรรมดา เพราะเราจะรู้ว่า สี่จุดห้าเก้า ไม่คุณยังปัดเหลือ สี่จุดห้า ก็ไม่ถูกเลยครับ คุณต้องปัดขึ้นเป็น สี่จุดหก สิ ใช่ สี่จุดห้าเก้า ครับ ถูกแล้ว เท่ากันแล้วครับ อ่ะ โอเค ข้อนี้ตอบนะครับ สี่จุดห้าเก้า คือต่ำสุด สูงสุดจะไปอยู่ที่ เก้าจุดสี่หนึ่ง ใช่ครับ วิธีทำก็เหมือนเดิม เราก็เลือกมาครับ สิ่งที่เราต้องการมี x bar หนึ่ง ไล่มาเนาะ x bar หนึ่ง เจ็ดหก x bar สอง หกเก้า ซิกมาหรือ s ก็ช่าง เพราะในที่นี้เราจะเอามันมาประมาณเลยใช่ป่ะ s หนึ่ง หกจุดเก้า s สอง สี่จุดหนึ่ง n คือ เจ็ดหก n สอง คือหก เออ ไม่ใช่ n คือ สามสิบ ทั้งคู่เป็น สามสิบ หมด ทำให้รู้ว่า n ใหญ่ก็ใช้ไปสูตรเลยว่าสิ่งที่เราต้องการเราจะได้ว่า x bar หนึ่งลบ x bar สอง เนาะนี่คือค่ามิวเรานะครับมิวหนึ่งลบมิวสอง จะต้องอยู่ระหว่างเลขนี้ บวก c ที่เราต้องการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วาดรูปเล่นก็ได้ เราต้องการพื้นที่ตรงกลาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือขอบละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลื่อนจุดสองตำแหน่งเพราะผมจะใช้ตรงนี้ c สู่เก้า ศูนย์จุดเก้าห้า ก็ได้ ถ้า c ในที่นี้ของเราพูดถึงการเก็บตั้งแต่ซ้ายเป็นต้นมา ถ้าคุณเปิด Excel เปิดตาราง คุณก็ต้องรู้ว่า ถ้าเป็นผมนะ ผมก็ต้องใช้ c inverse norm s inverse ศูนย์จุดเก้าห้า ตัวนี้นะ norm จุด s จุด inverse แล้วผมใส่เลข ศูนย์จุดเก้าห้า เข้าไป นะ แล้วตรงนี้จะต้องใช้สูตรที่เป็น square root s หนึ่งกำลังสองส่วน n หนึ่ง บวก s สองกำลังสองส่วน n สองถูกป่ะครับ แค่นี้เอง แล้วคุณก็แทนเลขครับ ตรงนี้ลบกันได้เจ็ด ถูกไหมเจ็ดหกลบหกเก้าได้เจ็ด c ศูนย์จุดเก้าห้าผมได้หนึ่งจุดหกสี่ห้า โอเค แล้วที่เหลือผมก็คำนวณเลข s หนึ่งกำลังสองอะไรหารรูทออกมาให้หมด ผมจะได้เลขเป็น หนึ่งจุดสี่หก ห้า โอเค ก้อนนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่หกห้า เพราะผมคำนวณเลขออกมาก็เลยได้เป็น สองจุดสี่ สองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ เพราะฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นเจ็ดลบเลขเดียวกันครับ สองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง เพราะเลขสูงสุดก็เลยเป็น เก้าจุดสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไร ทางซ้ายลบเลขออกไปก็เลยจะเหลือห้าจุด ใช่ไหมครับ ห้าแปดเก้า เฮ้ยไม่ห้าสิบสี่ เรียบร้อยครับ เพราะเรารู้ว่ามิวหนึ่งลบมิวสองที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบเท่านี้ เห็นไหม ตัวอย่างนี้เห็นชัดเลยว่ายังไงครับจำนวนมันเล็ก พอจำนวนเล็กเราต้องไปลุ้นอย่างเดียวว่าต้องมีการแจกแจงปกติ โอเค ใช้ได้ ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้ต้องใช้ T ครับ เราไปดูต่อความแปรปรวนเท่าหรือไม่เท่ามันจะมีสูตรแยกออกมา เราใช้ความแปรปรวนเท่านะเรามาเรียกสูตรเลยครับว่า T เนาะ ถ้าใครมองมันก็คือจะเป็น x หนึ่ง x bar หนึ่งลบ x bar สอง ลบมิวหนึ่งลบมิวสอง ส่วนด้วยตัวข้างล่างคือ square root ถ้าความแปรปรวนเท่าเขาจะใช้ S P pool ใช่ปะถูกไหม pool นะ เท่ากัน อืม ซึ่ง S P pool ของกำลังสอง หนึ่งส่วน n หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n สอง โดยที่ S P มาจากถ่วงน้ำหนักครับ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราอาจจะมีตารางให้เดี๋ยวตอนสอบถ้าสอบออนไลน์นะครับ คุณก็ต้องรู้เองนะครับ หาเองคุณจะ search ที่ไหนก็ได้ ไม่สนคุณไปหาข้อมูลเองได้เลยยิ่งดี โอเคไหมครับ นี่คือสูตรจำง่ายๆว่า pool คือถ่วงน้ำหนัก อันนี้คือถ่วงน้ำหนักครับ ก็เนื่องจากมันเท่าอ่ะ ทุกคนจะมีน้ำหนักเท่ากัน degree of freedom อันนี้จะง่าย ก็คือ n หนึ่งบวก n สองลบสองถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่าโอเคไหมครับเพราะข้อนี้ต้องใช้ t เนาะเป็นตัวอย่างใช้ t เราก็ยิงเลยครับ มีอะไรบ้าง ทำโดยคำนวณ หรือคุณไปเอาสูตรสำเร็จเลยก็ได้มิวหนึ่งลบมิวสองจะต้องน้อยกว่าเท่าไหร่ครับ x bar หนึ่งลบ x bar สองนี่ปกติแหละ แต่ตัวนี้จะบวกเพิ่มด้วยอะไร บวกเพิ่มด้วยตัวเดิมอ่ะ ก็คือ t ตัวแปร t ค่าพารามิเตอร์คุณก็ใส่เข้าไปครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าพารามิเตอร์เท่าไหร่หนึ่งลบอัลฟาส่วนสอง degree of freedom เนาะ คุณก็ใส่เข้าไปครับ แล้วส่วนตัวข้างหลัง ก็จะเป็นตัวก้อนใหญ่ square root S P pool หนึ่งส่วน n หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n สองครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมี โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะ เริ่มครับ ต้องไปหาไอตัว S P pool ออกมาก่อน อ่ะอะไรใครลองจิ้มจิ้มเครื่องหรือ Excel ก็ง่ายที่สุดนะผมว่าลองดูครับ อ่ะถ้าทำออกมานะ x bar หนึ่งลบ x bar สองนะครับ มันคือ ห้าจุดแปด กับ สามจุดเก้า ก้อนนี้เหลือ หนึ่งจุดเก้า แน่ๆ T เวลากด T คุณต้องเปิดตารางให้ดี เรากำลังต้องการตรงไหนครับ ซ้าย เนื่องจาก T มันสมมาตรนะครับ เพราะนั้นคุณต้องการตรงกลางเป็น ศูนย์จุดเก้า แบ่งกันไปอีกคนละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าใครจะกดตรงนี้คุณก็ใช้ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ T ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า degree of freedom ในข้อนี้ก็บวกกันแล้วลบสอง ยี่สิบสองลบสองเหลือยี่สิบคุณต้องไปกดสูตรนี้นะครับ ซึ่งผมจะได้ค่าเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสองสี่โอเคเนาะ อันนี้ผมกด Excel มานะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสองสี่ ผมใช้ตัวแปร ที่ inverse ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ยี่สิบโอเคส่วนตัว pool sample ตัวนี้ โอ้โห เจ็บหนักกดเยอะ เฉลี่ยให้ดีเนาะ ต้องยกกำลังสองคูณ n ลบหนึ่งยกกำลังสองคูณ n ลบหนึ่งให้เสร็จแล้วค่อยมาเฉลี่ย ซึ่งผมตัวนี้ได้สามจุดแปดแปดเจ็ดห้าหนึ่งส่วนตัวนี้ก็ใส่เต็มนะครับหนึ่งส่วนสิบสอง <coughs> แล้วทั้งหมดค่อยครอบ square root โอเคไหมครับ ก็เลยเป็นหนึ่งจุดเก้าผมเอาเลขสองตัวนี้คูณออก คูณออกมา ก็เลยได้เป็น เท่าไหร่ครับหนึ่งจุดสี่หกโอเคหนึ่งจุดสี่หกเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้คำตอบเป็น ทางซ้ายจะไปอยู่ที่สามจุดสามหกโอเค มิวหนึ่งลบมิวสองทางซ้ายเอาไปหักลบก็จะเหลือศูนย์จุดสี่สี่นี่คือคำตอบเห็นไหมความยากอยู่ตรงไอ้กดเครื่องนี่แหละนะครับ โอเค เพราะนั้นจิ้มเครื่องเอาไว้ถูกต้องตรวจสอบอีกสักทีหนึ่งหรือถ้าเป็นไปได้คุณก็พิมพ์ไว้ใน Excel หรืออะไรแบบนี้แล้ว เวลาจะส่งคุณก็ต้องมากดเช็คดูให้เรียบร้อยว่าคุณคำนวณสูตรถูกไหมนะครับ โอเค